สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ มาอยู่กับช่องช่างต้นอีแตนซิ่ง วันนี้ช่างดังมาคนเดียวครับมาทำสี เพราะว่าฝนตกทั้งวันทั้งคืนครับเมื่อเช้าตกตั้งแต่ ตอนประมาณสักตีสองตีสามครับแล้วก็ไม่หยุดเลยครับช่าง ไม่ได้มาครับ จะมารีวิวให้ดูคันนี้ครับ กำลังเอ่อเอาสีพื้นก่อนครับสีพื้นก็เป็นสีเขียวครับ แล้วก็จะมีลายเหลือง มีลายสีเหลืองแล้วก็ อาจจะมีดำหน่อยฮะ เอาพอแล้วเหรอ จะใส่สีอะไร
คนไหนสิ
เอา ก็เนี่ยข้างหน้าไม่พ่นเหรอ อ๋อยังไม่มีลาย อ๋อยังไม่ติดลายครับนี่ แล้วก็ไว้เฉยๆครับแล้วก็จะแปะลายต่อครับ นี่เมื่อวานเนี่ยที่แต่งกระบอกกันครับนี่กระบอกแต่งครับ นี่วางแล้ว แกะอันเก่าออกครับเอาเหล็กหนาขึ้นทำเลย ทำแทำเอ่อข้างๆนั่นเลยเนี่ย หนาอยู่ประมาณ สิบห้ามิลเออประมาณสิบมิลนะ เหล็ก ประมาณสิบมิล เนี่ยจะได้แข็งแรงครับ บอกดำก็สี่ตันนะ คันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์หกล้อเครื่องยนต์ครับ แล้วก็บอก ยาวหน่อยเพราะว่ายกแบบ เป็นหกล้อดำแบบสูงๆได้ครับ ก็นี่ฮะรอติดตามชมเลยฮะ กำลังขึ้นสีอยู่ เดี๋ยวไอ้ช่างสีมันจะแปะลายต่อครับฝั่งนี้ ก็เหลือนิดหน่อยครับแล้วก็ฝั่งนู้น เดี๋ยวไอ้ทำสีให้มันเรียบร้อยฮะ เอา พอ เพิ่มอีกนิดหนึ่ง อ๋อแหนบแหนบยังไม่ได้รื้อ แหนบ แหนบเดี๋ยวจะ จัดการแหนบชั้นบนอีกล้านชั้นหนึ่งครับ จะทำเป็นสองชั้นนะสำหรับหกล้อ ตัวนี้เป็นเชสซีบีบครับบีบเข้าให้มัน ให้มัน balance กับเอ่อเพลาหกล้อนี้ ไอ้ที่เราบีบเราไม่ได้บีบมั่วครับเรา หาตำแหน่งหา center อย่างดีครับ เพราะว่าเดี๋ยวทำเสร็จเราก็ต้องไปตั้งศูนย์ ให้มันตรงครับเวลาขับเราจะได้แบบขับสบายๆครับผม ประมาณนี้เนาะ ไอ้ตรงหูแหนบ อะไรเนี่ยเราสร้างขึ้นมาใหม่เลย เอาเหล็กหนาๆสร้างเลยสร้างเองเลยครับ แล้วก็เชื่อมให้แน่นหนาครับ ก็ไม่ต้องห่วงครับงานเชื่อมแน่นแน่นอนครับ เราเชื่อมด้วยระบบ ซี โอ ทู อะ เชื่อมมิกเชื่อมมิก นี่ก็มีครับอาร์กอนก็มีครับนี่ น่าจะมีประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้เพราะว่าไม่มีช่างมาเดี๋ยวเดินไปดูข้างหน้านิดหนึ่งฮะ น่าจะมีลูกค้ามาเซ็นสัญญา รถนั่นน่ะ ขณะนี้ก็มีช่างทำสายไฟอยู่คันนู้นนะ แล้วก็คันนี้ด้วย มีขึ้นใหม่ขึ้นงานใหม่เลยครับเดี๋ยวไปดูหน่อย โอ้ นึกว่ามาสั่งรถไม่ใช่ฮะ มาหลบรถมาหลบฝนเนี่ย คนสั่งรถอยู่ข้างในครับ อ้าวคันนี้ก็ดำอะเนี่ยกำลังจะขึ้นใหม่ โอ้เหล็กบิงมาทำอะไรวะเฮ้ย อ่ะนี่ครับ ดำนี่มันต้องได้เช็คซีรุ่นนี้อ่ะ นี่ปึ๊บเลย นี่อ่ะนี่เลย เหมือนคันโน้นเลยครับเช็คซีตัวเดียวกัน มาพร้อมกันเลยกิ๊กๆเลย ก็ประมาณนี้ก่อนครับเพราะว่าไม่มีช่างมาทำงานเลยนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ